สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายของสาวกาฬสินธุ์ทุกคนมื้อนี้เข้า ลงวิดีโอค่ะไม่ได้ไลฟ์สด ลงวิดีโอกินส้มตำค่ะ ส้มตำปูม้าตำนิดนึง แล้วก็ผัดหมี่ ผัดหมี่สีชมพู มาเด้อค่ะ มาเว้าอย่างไรจวด มาเด้อจวดนำกัน ปูม้าจ้ะทางบ่ ผักตอ แรดิสลี่ แรดิ แล้วผู้ใดสิเอิ้น ไปชมพู กินกระตำหุ่งแซ่บๆ มื้อนี้ตำหุ่งสีอาจสิบ่เผ็ด แต่ว่าเผ็ดอยู่จ้ะ แซ่บๆ ผัดหมี่ สมัยเด็กน้อย กินจั่งซี้ล่ะ มาค่ะมา ปูม้าดองจ้ะ ดองเอง โอ้ย จักอาย เผ็ด กดไลค์กดติดตามไปเลยนะจ้าอยู่ใน YouTube เดี๋ยว ทุกวันเสาร์สิมาไลฟ์สดให้เบิ่งกับปูโน่ ผัดหมี่สมัยเด็กน้อย ซื้อกินกับตำบักหุ่ง เว้าแล้วคิดฮอดสมัยเด็กน้อยนะจ๊ะ ไปงานวัดงานบุญเนาะซื้อตำบักหุ่ง อากาศดีดีสวิตมื้อนี้วันหยังวันศุกร์นะจ๊ะ สุดสัปดาห์ ก็มีแฮง แข็ง แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำกัน มา หิน ต้นหอมหินขึ้นดัง สิจาม เดี๋ยวนาตาลีไปโรงเรียนอีกรอบหนึ่งจ้ะ ยังไง เก็ต Wie geht Natalie? เหนียว ก้านมันเหนียว แขว ย่านแขวหัก ย่านแขวหัก ฟันหัก ไม่คุ้ม นอกจาก ค่อยๆกิน อ่ะ แข็งแท้ ฟันหักบ่คุ้มเด้อจ้ะ โอ้ยแม่มึง นี่ ปู จิ้มจิ้ม น้ำตำหุ่ง หวาน ใส่ไข่จ้ะ ผัดหมี่สีชมพูใส่ไข่ เผ็ด แข้วหักซะเนาะซะเนาะ คุ้มบ่เนาะ ไม่ได้ทุบ ไม่ได้ทุบมัน มันก็เลยแข็ง มีน้องเบนซ์มาจากอเมริกา วันนี้ นาง เดินสายต่อ ไปเที่ยวที่อื่น คิดถึงอยู่หอบปูอลาสก้ามาจากไออเมริกา ยังไม่ได้ทำให้นางกินเลย นางไปแล้ว น่ารัก หวังว่าคงได้เจอกันอีก10 นาที เตี้ยค่ะ โทษทีไม่ได้ระดับ เนาะ ซีอิ่มแล้วหรอก ตักมาหลายโพด เอ้ย เสียดายปู ปูสดๆเดี๋ยววันนี้จะเดินออกไปดูอยู่ จะไปซื้อมาดองสัก3 ชั่วโมง แซ่บกินยำได้ก็แซ่บปูมาจ้ะ หลุดออกมา ผักตอ
Ich gehe jetzt. Tschüss, Mama. Hab dich lieb. Hab dich lieb. Nati, Nö.
มาบ้านก่อนนะค่อยอัพเข้ามากับเพื่อน
Ja, ich weiß.
ขึ้นมา ขึ้นมาสิ ลูกชาย จะเอาอะไรหรอก หอมปลาร้า
Tschüss.
Nimm Telefon mit, gell?
Aber ich meine, aber du jetzt.
Also kommst du erst zu Hause, okay? อิ่มแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กินไรมันอ้วน กินไรมันอ้วนหยุดบ่เป็น นาตาลีไปเรียนจ้ะ ซดน้ำไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ